อ๋อยายตุ๊กขับรถกลับบ้านมาแต่ตลาด ดอกคูณงามอีหลีพี่น้อง พาชมบรรยากาศยามค่ำคืนเมืองอุดรธานี ดอกคูณมีแต่ ออกดอกงามๆพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ตกใส่เนาะมันก็อันงามอันบ่งามอันเต็มอันบ่เต็มหยังประมาณนี้นะพี่น้อง งามอีหลี ชีวิตต้องดิ้นรน ชีวิตยายตุ๊กพี่น้อง ดิ้นรนสู้อยู่คนเดียว งามบ่พี่น้องพาชมบรรยากาศแบบว่า อุ้ยดอกคูณงามอีหลีเด้พี่น้อง ต้นที่มันบ่งามก็แล้วว่ากันไปเนาะ ต้นที่มันงามก็งาม ถ้ายายตุ๊กเร่งเครื่องใส่ยายตุ๊กสิทันไฟเขียวบ่5 4 3 2 1แดง ติดไฟแดงพี่น้องป้องปายอุ้ย100บาท100 100 120ปะนะ ประมาณ2 นาทีมั้งเนาะพี่น้องว่าบ่ติดไฟแดง ชีวิตยายตุ๊กก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปตลาดยามไปตลาดตะเดิกกลับมาก็สาย นี่สามแยก บ้านยายตุ๊กเอิ้นสามแยกบ้าน สามแยกบ้านดอนดีไข่เนาะบ้านยายตุ๊กเอิ้น สามแยกบ้านดอนดีไข่ ติดไฟแดงแต่ละเที่ย2 นาทีพี่น้อง โอ้จะนาย คันผู้ใดเจ็บท้องนี่เด้ ท้องเสียเอ้า ไล่ว่าจั่งซั้น โอ้ยติดตามชีวิตยายตุ๊กพี่น้องขับรถกลับบ้านยามมื้อเช้า ทางนี้ก็ไปขอนแก่นพี่น้องไปทางนี้ไปขอนแก่น ทางนี้ไปขอนแก่นจ้า ทางนี้ไปหนองบัวลำภู อุดรกลับขึ้นทางหลังเด้อค่ะอุดรกลับขึ้นทางหลัง ติดโดนอีหลีพี่น้อง ติดโดนคัก ติดโดนบักคัก ติดโดนมาก ติดนานมาก ติดประมาณ 2 นาทีแหละพี่น้อง ประมาณ 2 นาที ยายตุ๊กมาบ่ทันวังหนึ่ง ยายตุ๊กคาถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งนะ ก็ยายตุ๊กสิบ่ลงหน้าไลฟ์นะ ยายตุ๊กสิให้ไปเบิ่งดอกคูณอีกฝั่งหนึ่งทางบ้านยายตุ๊ก งามพี่น้อง งามอีหลี งามอีหลีเลย ยายตุ๊กเรื่องยังไงเบิ่งเด้อ ยายตุ๊กขับมอเตอร์ไซค์เนาะ ซาเล้ง ขับมือเดียว ยายตุ๊กถนัดแล้วพี่น้อง ถนัดแล้ว บ่ต้องเป็นห่วงยายตุ๊กเด้อ บ่ต้องเป็นห่วงดอก เมื่อโลกมันโหดร้าย ให้วางลง ทางนี้ก็งามเด้พี่น้อง แต่ว่าแบบมันออกดอกบ่เต็มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ กี่นาทีแล้ว ดอกไม่เต็มเลย ใกล้สิฮอดบ้านยายตุ๊กแล้วนี่พี่น้อง โลตัสเด้นี่พี่น้อง โลตัส นี่ โลตัส บ้านยายตุ๊กอยู่ใกล้ๆ โลตัสประมาณ 2 กิโลพี่น้อง แต่ว่าอยู่ มันอยู่นอกตัวเมืองเนาะพี่น้อง อยู่นอกตัวเมืองจ้ะ อยู่นอกตัวเมืองบ้านยายตุ๊กน่ะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 9 กิโลหรือ 7-8 กิโล 7 กิโล 8 กิโลนี่ล่ะยายตุ๊กว่า พอยายตุ๊กสิไปลงไลฟ์ ยายตุ๊กอยากให้เบิ่งดอกคูณตัวนั้นงามงาม แต่ว่าแบบคือโดนละ สิบ่พอ 5 นาทีแล้ววะ ชีวิตเนาะ ชีวิต โอ้ย หมดแล้ว ได้เด้อ